มาแล้ว เมนูต่อไปนะครับ อันนี้คืออะไรครับพี่อ้อยครับ
ดาร์กโกโก้น้อยค่ะ
ดาร์กโกโก้หวานน้อย สีแบบ เข้มข้นมาก
มากมายมหาศาล
เข้มจริงๆครับ สีนี้
ได้จะได้
<laughs> ละลายยากไหมพี่อ้อย
มาก
เพราะว่าดูแบบ เป็นโกโก้ที่เข้มมากเลยนะครับ ต้องใช้เครื่องช่วย สวัสดีนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ อยู่กับช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขึ้นเหนียวเลยแท้ โกโก้เหนียวเหนียว
โกโก้เยิ้มนะคะเจ้านี้
โกโก้เยิ้ม <laughs> ได้ยินชื่อนี้ทีไรก็ นึกว่าฟังผิดเป็นโกโก้เยอะ <laughs> นึกถึงตอนลูกค้า ที่พี่อ้อยว่าลูกค้าสั่งออเดอร์
จ้ะ
พี่อ้อยได้ยินว่ามีโกโก้เยอะไหมคะ
ตากล้องหรือเปล่า
<laughs> ผมก็ได้ยินลูกค้าสั่งอย่างนั้นนะครับ บางทีก็สั่งจากหน้ารถเนาะ มีโกโก้เยอะไหม แต่เราได้ยินว่ามีโกโก้เยอะไหม แต่เราก็นึกว่าลูกค้าจะซื้อเป็นกิโลนะครับ <laughs> ที่ไหนได้จะเป็นเมนู โกโก้เยิ้ม
โกโก้เยิ้มค่ะ
เป็นเมนูพิเศษ
จ้า บอจ้า
รอนิดนึงครับไม่เกิน 5 นาที
โก้เยิ้ม40 40 45 50 65
ติไม่ตัวไอติมอยู่แมันบอก
ฮะ
ไม่ได้ติมว่าล่ะ
แม่นค่ะไอติมนี่เลยเป็นเลือกเลย
รส
ตัวไอติมนะครับ ด้านบน
ไอ้ก้อนน้อย7 บาทค่ะ สามอัน20บีบไม่ได้นะคะ
โอ้
เนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนในนั่นนะคะมันจะไม่เหมือน อะไรนะ มันจะไม่เหมือนวิปสำเร็จเรา
ครับ
ถ้าวิปสำเร็จเราอยู่ได้จนวันหมดอายุเลย
ครับ อันนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ7 วัน
เราก็ไม่ได้ซื้อวิปไอ้นั่นมาไว้ซะด้วย
หลังจากที่ทำนี้ โอ้ เสียงพี่ฟูดเข้าแล้วก็ โอ้ชาเขียวปั่น เต็มเต็มแก้วเลยนะเนี่ย น่ากินมากเลย เนี่ยผมชอบแก้วนี้มากเลยจอย
โกโก้เยิ้ม
โกโก้ปั่น เอ้ย
โกโก้เยิ้ม
เออโกโก้ปั่นเยิ้ม โกโก้เยิ้มปั่นเนาะไม่รู้จะเรียกยังไงดีนะครับ
ทำไมไม่ลงออก
<laughs>
นมสดคาราเมลเย็น ได้ค่ะ เย็นหรือปั่นคะ ปั่นเนาะ ได้จ้า
โอ้เห็นแล้วก็หิว น่ากินมากเลย คงจะเป็นแบบนิ่มๆดีนะ
หนึบหนึบ
เออนิ่มๆเนืด
โกโก้เยิ้ม เย็น40ปั่น45จ้ะ เย็น40ปั่น45เอาเย็นหรือปั่นคะลูกค้า ค่ะบวกบุกเพิ่มเป็น5 บาทค่ะบวกบุก5 บาท ก็จะเป็น50 บาทค่ะ อันนี้พี่ฟูดยังไม่มาแต่เดี๋ยวเรา ทำใส่แก้วไว้รอก่อนนะคะ
ร้านหยุดทุกวันเสาร์
ใช่จ้า
วันเสาร์ไม่ปิดเลย
วันเสาร์เปิดได้ไหม
มันไม่มีน้ำกิน ไม่มีร้านน้ำ
เอายังไงดีพี่อ้อย ลูกค้าไม่มีน้ำกินวันเสาร์นะครับ อยากให้พี่อ้อยเปิดวันเสาร์ให้ หลายเสียงเรียกร้องอยู่นะครับเรื่องพี่อ้อยอยากให้พี่อ้อยเปิดวันเสาร์เหมือนเดิม
ถูกด้วย เตือนตัวเอง เดี๋ยวลืม
เมนูพิเศษสั่งเพิ่มอีกหนึ่งแก้ว
โกโก้เยิ้ม
โกโก้เยิ้ม จะมีเยิ้มแบบแตกต่างระดับด้วยนะครับ <laughs> เยิ้มมากเยิ้มน้อย
อันนี้ที่ร้านจะเป็นเยิ้มแบบลาวา
ครับ
เยิ้มแบบลาวานะคะ
อยู่ที่ลูกค้าจะ request ด้วยนะครับ ชอบเยิ้มแบบไหนพี่อ้อยจัดให้เลย พี่ฟูดก็มารอพี่อ้อยแล้วนะ
ก็คือประมาณ
อื สีเหมือนช็อกโกแลตเลยนะครับ
โกโก้
<laughs> ที่จริงแล้วเป็นโกโก้
เดี๋ยววันเสาร์ลืมเปิดนะคะ
วันเสาร์เปิดใช่ไหมคะ
<laughs> ลูกค้าพี่อ้อยดีใจ
ค่ะดีใจ
โหขนาดนี้เลยอ่ะพี่อ้อย <laughs> ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ดีใจอยู่ได้เนาะ
<laughs> กรี๊ดเลย
ดีใจที่ลูกค้า อยากมากิน จริงๆแม่ค้าดีใจมากนะคะ ตื่นเต้นมากเลยที่ลูกค้าชอบ เนี่ยเห็นไหม ตื่นเต้นจนแบบว่า ทะลักล้นเลยนะคะ
แก้วนี้น่าอร่อยมากเลยขนาดทำเสร็จแล้วนี่
เดี๋ยว
เศษซากที่เหลือยังน่าอร่อยมากเลย
บุกมาจากไหน แถมไปเลย
<laughs>
บุกมาจากไหนก็
แก้วนี้ไม่มีบุกใช่ไหม
แถมไปเลยโอ้ตายแล้ว
ไม่เทลงไป อ๋ออันนี้เป็นลูกค้าประจำพี่อ้อยนะ
ไม่
จำชื่อได้ไหม
บุกมาจากไหนก่อน
<laughs> ลูกค้าได้กินบุกฟรีไปเลย <laughs> ได้แล้วครับ
อันนี้แม่ค้าลงใส่บุกนะคะก็เลยแถมให้ลูกค้าไปเลย
ครับ นี่นะฮะ กว่าจะออกมาให้ลูกค้าได้ทานแต่ละแก้วนี่ไม่ว่าจะ ต้องวนทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับ
ดีใจมาก ดีใจแบบลูกค้าอยากให้เปิด
อืม
ดีใจจนหลงใส่บุกมุก
<laughs>
ให้กับพี่ฝน ก็ขอให้ลูกค้าได้อิ่มอร่อยนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นของสมนาคุณจาก ทางร้าน CoffeeChaCafe'
เดี๋ยวขอเวลาพี่อ้อยจัดโต๊ะสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาทำออเดอร์ต่อกันเนาะ
ทำความสะอาดค่ะ
ขอทำความสะอาดโต๊ะ <laughs> จัดโต๊ะนี่พูดเหมือน <laughs> เปิดร้านใหม่เลยเนาะ
จัดโต๊ะจีน
เมนูต่อไป
แดงโซดา ซ่าไหม ไม่ซ่าไม่ซ่าเปลี่ยน
อันนี้ลูกค้ามารอแล้วนะครับ ซ่าไม่พอใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนขวดใหม่ให้เลย
ร้านนี้ต้องพิซซ่าเท่านั้น
ทุกหยดซ่านะครับโซดาสิง
ได้ยินไหมคะสปอนต้องเข้าแล้ว
โอ้ สีแดงสวยอันนี้เป็นแดงโซดานะครับ
แดงโซดา
แก้วนี้เท่าไหร่ครับพี่อ้อย
30ค่ะ
30ลุยต่อ กลิ่นกาแฟ หอมฟุ้งเลยนะครับ กาแฟสด ป๊าดกลิ่นกาแฟซะมาหอมเลยพี่วะ หอมจริงหอมจังเลยนะครับเนี่ย <laughs> จริงๆเรื่องแมสผมบางวันนี้
แมสบางค่ะแมสชั้นเดียว
แมสบาง เออ เป็นแมสใส่แมสบางหรือเปล่าเนี่ย
แมสชั้นเดียว สดชื่นเนาะไม่ได้กินก็สดชื่น ถ้าได้กินก็สดชื่น
ครับ
อเมริกาโน่ไม่น้ำตาลนะคะ
ไม่น้ำตาลไม่หวานด้วย ไม่น้ำตาลไม่หวาน กลิ่นหอมหอมแก้วเนี่ย ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับผมนะครับช่อง It's GOLF แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ